ถึงแล้วเกาะสีชัง มีกินแกลบทริปมีแขกรับเชิญ3คนนะครับ อันนี้เบน อันนี้แบท หมอมิว กินแกลบทริปตอนใหม่นะคะ เราเข้าสู่เกาะสีชัง เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนตอนแรกยังไม่รู้ ตามต่อไปนะคะ
เจอกัน
สวัสดีค่ะ พบกับกินแกลบทริปนะคะ ตอน เกาะสีชัง วันนี้เรามีแขกรับเชิญเพิ่มอีก3คน นี่1เบน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเป็นพิธีกรรับเชิญคู่กันนะคะ แล้วก็มีอีก2คนนะคะ คือหมอมิวกับแฟนนะคะ เห็นหน้าตัวเองปะ
แขกรับเชิญกิตติมศักดิ์
เห็นไหม เห็นค่ะ โอเค เดี๋ยวเรานั่งสกายแลบเราเลือกนั่งสกายแลบเพราะว่าเรามากัน5คนน่าจะดีกว่าเช่ามอไซค์เรามาเย็นแล้วเนาะบ่าย 3แล้ว เดี๋ยวเราจะไปจุดแรกก็คือ ไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ มีแต่ทหารมาเนาะก็แบบว่าอยากแบบ มีการมีงานดีๆอะไรอย่างงี้โอเค เดี๋ยวเราไปจุดแรกก่อน ใช่ไหมคะเบน
ใช่ค่ะ
เบนจะพูดไหม
ก็
พูดสิมึง
เออ <laughs> มาครั้งแรก
หายไปแล้ว
กินแกลบทริป
มาแบบปุบปับทริปมาก
ปุบปับแล้วกินแกลบทริปมากรอบนี้บอกเลยเหลือเงินอยู่400 บาทไทย เที่ยวอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูกันแกแค่นี้นะ
I'm losing my grip, and I'm starting to trip. Open your eyes, open up wide, there's no time for lies. It's hard not to let go. And when somebody tells you I told you so, turn up the radio and bring us up, up, up. I wonder what is missing when we feel the way we feel, we do it right. Anything you're giving, will someone give back to you in time? Physical, indescribable.
เราอยู่ที่ร้านกาแฟ Flower Brew Coffee มันเป็นร้านกาแฟบนเกาะสีชังค่ะ ดีนะ คิดว่า เป็นร้านกาแฟที่แบบ ผ่านการรีวิวมาก
อ๋อใช้ชีวิตติดรีวิว
ใช่ใช้ชีวิตติดรีวิวเราต้องมาตามสิว่ารีวิวมันดีจริง
อ๋อ
อร่อยไหม
ไปเดี๋ยวไปวันค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์พระจุฑาชุดราชฐานเป็นของรัชกาลที่5
โคตรแน่นนี่คืออ่านมา
เขาบอกมาอ่านตรงนี้แหละ เวลาเปิดปิดก็ตามนี้ค่ะ ตามป้าย ห้ามรถเข้าด้วย
มันจะดูมืดหน่อยๆ ไปพวกเรา
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงตรงแผนผังนะคะ ของพระราชฐาน เราก็ต้องดูว่าจะไปที่ไหน เดินไปตรงไหนบ้างที่นี่ ดูจากแผนที่เห็นไหมคะ กว้างมาก
ถูกทางแล้วครับคือนี้ครับข้างหน้า
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ใหญ่มาก มันมีหลายเส้นทาง พิพิธภัณฑ์ ที่ปิด
เดี๋ยวเราไปไหว้พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 กันเนาะโอเค
44 เมตร ป้ายบอกทาง 44 เมตร ทางบันไดค่ะ
ไป
Let's go ขอร้องนะคะ
ขาหรือเสาเอกบ้านเนี่ยเบน
5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงหาดถ้ำพัง เพราะว่าเมื่อกี้เราไป อะไรนะพระที่นั่งของรัชกาลที่ 5 แล้วก็ไปสะพานสดามาแล้ว ตอนนี้เรามาตรงที่เขาเล่นน้ำกัน คือเกาะสีชังจะมีหาดเดียวนะคะ ที่สามารถเล่นน้ำได้คือว่าหาดถ้ำพัง เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ก็พระอาทิตย์จะตกดินละ แดดมันก็เลยไม่ค่อยมี
Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there.
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่ท่าเรือเพื่อจะกลับแผ่นดินใหญ่บ้านเกิดของเรานั่นเอง
จีนเหรอ
ใช่
<laughs> ใช่
เดี๋ยวเรือรอบสุดท้ายมันจะหมดทุ่มนึงแล้วตอนนี้เราไม่ทันรอบ6
ใช่
โมงแล้ว เดี๋ยวเราไปตระแตะแถวท่าเรือแล้วกันเนาะ
ใช่ เรือมันออกทุก1 ชั่วโมง
ใช่แล้วช็อตช็อก
ต้องไปให้ทัน
กล้องตัวนี้ตกน้ำทะเลโดนคนถ่าย ถ้ามันพังฉันจะได้ S8 พันนะโอ้ยพยาน
เรา จะมาพิสูจน์กันว่า S7 ถ้าตกน้ำทะเลแล้วจะพังไหม
S7A
ถ้าไม่พังขออีกเครื่องนะครับ บ๊ายบาย
ติดตามตอนต่อไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ใกล้ท่าเรือแล้ว ถ้าเผื่อว่าเราไม่ทันรอบเรือ เราก็ออกมาหาของกินแถวนี้กัน ตรงนี้น่าจะเป็นตลาด
ว่าไงคะหมอ โอเคไหมคะ
ค่ะ
หิวไหมคะ
ใช่เรารอให้โต๊ะครีมนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน
โอเค
มีเซเว่นด้วยนะบนเกาะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่น
เช้านี้รับอะไรดีคะ
Ever so just say hello. Yeah, we'll be going all night. 9 to 5, we're all on the hustle. We wanna get away. Another.
อันนี้คือปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ
อ่า อันนี้
ทอดมันกุ้ง น่ากินมาก หอยลายผัดพริกเผา
อ่า
แล้วก็หอยนางรมสด
หอยนางรมทรงเครื่องโอเค ว่าแล้วก็กินเลยนะจ๊ะ
เราก็จะมาจบทริปกันที่อาหารมื้อดึกนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ตูนซีฟู้ด ไม่เกี่ยวกับน้องตูน
เราอยู่บางแสนเนาะจบทริปเกาะสีชัง กินข้าวกันดีกว่า พบกับกินแกลบทริปปุบปับตอนใหม่ตอนต่อไปที่ไหนติดตามได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
And run, do it for fun. They can't hold on forever, so just say hello. Yeah, we'll be going all night.